อะแดปเตอร์ของ dpower นะครับออกมาตอบโจทย์ในสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างมากเลยนะครับ เนื่องจากเราไปซื้อสินค้านะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรบางอย่างนะครับ บางแบรนด์บางยี่ห้อบางรุ่นนะครับเขาไม่แถมอะแดปเตอร์มาให้แล้วนะครับเนี่ย dpower ออกมาตอบโจทย์จริง ๆ เลย ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์แบบ 2.4 แอมป์นะครับ เป็นอะแดปเตอร์แบบพอร์ตเดียวนะครับ จ่ายไฟออกมา 5 โวลต์ 2.4 แอมป์หรือว่าอยู่ที่ 12 วัตต์นั่นเองครับ นี่ครับ มีสีขาวนะครับ แล้วก็สีดำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสีดำสวยทั้งคู่เลยนะครับ แล้วแต่จะเลือกใช้งานเลยนะครับ นี่ครับ สีขาวสีดำขนาดเล็กกำลังพกพาสะดวกเลยนะครับ คุณสมบัติก็คือเป็นอะแดปเตอร์ 1 พอร์ตอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ จ่ายไฟแบบ USB 5 โวลต์นะครับ 2.4 แอมป์หรืออยู่ที่ 12 วัตต์นั่นเองครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบดึงไฟจากอะแดปเตอร์นะครับ แบบเอาให้ใกล้เคียง 2.4 แอมป์ดูว่าทำงานตามปกติไหมนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องมือสำหรับทดสอบนะครับ เราไปลองเสียบอะแดปเตอร์ เสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็จ่ายไฟ ดูที่หน้าจอนะครับนี่ตอนนี้อะแดปเตอร์จ่ายไฟออกมา 5.2 โวลต์นะครับ 5.09 ที่วิ่งวิ่งอยู่เห็นไหมครับ ส่วนบรรทัดล่างนะครับ 0.00 ก็คือกระแสนะครับ ตอนนี้ยังไม่กินกระแสเพราะว่ายังไม่มีโหลดนะครับ ยังไม่มีอุปกรณ์ต่อพ่วงเข้าไป ลองเปิดไฟ 5 โวลต์ 1 แอมป์ดูนะครับ นี่ทำงานได้อยู่แล้วสบายๆนะครับ เพราะว่าอะแดปเตอร์ทำงานอยู่ที่ 2.4 แอมป์ได้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้จะให้ลองดึงไฟแบบเยอะๆเลยนะครับ เอาไว้ใกล้เคียงที่อะแดปเตอร์จะทำงานได้ นี่นะครับ 5.46 โวลต์ 2.36 แอมป์ยังทำงานได้สบายๆครับ AU17 จาก dpower AU17 จาก dpower นะครับ ชอบสีดำหรือว่าชอบสีขาว เลือกเอาเลยนะครับ สวัสดีครับ